ช่างเฟิร์สวางในบังยาวๆนี่
ไม่ไหลได้เยอะ ไม่ไหลได้เยอะ
ช่างนัดเปิดให้ช่างนัดเลย
ทำก็ครับสามสิบครับทำก็ครับสามสิบครับ
ขอให้ทีมงาน เบอร์ตองจงโชคดีสามสองหนึ่งไป เอา
ทั้ง
สร้างได้สร้างนัด เปิดเท่าไรสร้างนัด
สามสิบครับ
ขอให้ทีมงานเบอร์ตองจงโชคดีสามสองหนึ่งไป คือติด
บ่รู้อ้ายผมจี้แล้วดิ
พอพอพอ บังที่สามเลยเด้พี่น้องทีมงานตองเอ บังที่สามครับเออบังที่สี่ อ๋อขอให้ทีมงานตองเอจงโชคดีสามสองหนึ่งไป จังขี่นะแม่ จังขี่นะแม่ เบ้ยสู่ดีเลยว่าขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน คนน่ะ
ยืดแล้วอ่ะนี่
จักเวียนี่เห็นบ่นี่
ก็เห็นนี่ต้องมานี่ฟีด ตับ
เฮ้ยมีหอดเสียง ขอให้ทีมงาน เบอร์ตองจงโชคดีสามสองหนึ่งไป เอา
ทั้ง
สร้างได้สร้างนัด เปิดเท่าไรสร้างนัด
สามสิบครับ
ขอให้ทีมงานเบอร์ตองจงโชคดีสามสองหนึ่งไป คือติด
บ่รู้อ้ายผมจี้แล้วดิ
พอพอพอ บังที่สามเลยเด้พี่น้องทีมงานตองเอ บังที่สามครับเออบังที่สี่ อ๋อขอให้ทีมงานตองเอจงโชคดีสามสองหนึ่งไป จังขี่นะแม่ เบ้ยสู่ดีเลยว่าขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน คนน่ะ
ยืดแล้วอ่ะนี่
จักเวียนี่เห็นบ่นี่
ก็เห็นนี่ต้องมานี่ฟีด ตับ
เฮ้ยมีหอดเสียง